วันนี้วันนี้ให้อาจารย์เป็น กันพอดี รถเสียรถเสีย รถเสียที่
เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน อานาปานสติ มันมีคุณอนันต์มากกว่าที่เราคิดเยอะ เราคิดแต่ว่ามีสติ รู้ลมหายใจรู้ลมหายใจ จริงๆไม่ใช่ มีสติดู งานที่เราทำงานก็จะมีคุณภาพ ดูมีสติอยู่กับลมหายใจนะ นะ ก็จะมีสติอยู่ทั้งลมหายใจทั้งกายทั้งงานทั้งกำลังทำงาน ถ้ามีสติอยู่กับ การทำงานอาจจะไม่มีสติอยู่กับลมหายใจก็ได้ แต่ถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจจะมีสติอยู่กับการทำงานด้วย นะ อานาปานสติท่านบอกว่ามีสติ อยู่กับลมหายใจ พิจารณาลมหายใจในหมวด กายานุปัสสนาลมยาวข้อหนึ่งลมสั้นข้อสองลมละเอียดข้อสามกองกายสังขารสงบระงับข้อที่สี่ แต่นอกจากนี้ ในหมวดอื่นๆตั้งแต่หมวด เวทนาตั้งแต่ข้อห้าเป็นต้นไปนี้มีสติอยู่กับลมหายใจแต่ไม่ได้ดูลมหายใจนะ ดูเวทนา โอเคนะ ดูเวทนา เช่นตอนนี้โยมมีสติอยู่ลมหายใจโยมดูหลวงพ่อได้ไหม ลองดูที่ว่าดูหลวงพ่อแต่มีสติอยู่ลมหายใจผลคืออะไร ดูหลวงพ่อก็ไม่ฟุ้ง ดูหลวงพ่อก็ชัด พอมีสติอยู่กับลมหายใจดูเวทนาก็ไม่ปรุงแต่งเยอะเกินไป ไม่สงสัยเยอะเกินไป ดูเวทนาก็ชัด วันนี้มีสติอยู่กับลมหายใจ อย่างเดียว นะไม่ต้องย้ายฐาน ปกติเราชอบย้ายฐาน ย้ายฐานมีสติไปยุ่งที่มือทีที่เท้าที นะ ปรากฏว่า ก็ถูกนะ แต่เวลาย้ายฐานบ่อยๆเราจะหลงลืมเอง เราลืมลืมกำหนดรู้ นะ แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจฐานเดียวทั้งวัน โยมจะมีสติหมดเลยทุกฐาน มีสติอยู่กับลมหายใจโยมก็จะมีสติอยู่กับกายการนั่งมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่ก็จงก็จะมีสติอยู่ตรงที่รู้สัมผัส รู้จับรู้ต้องแต่ถ้าโยมมีสติอยู่ตรงที่รู้สัมผัสโยมอาจจะไม่มีสติอยู่กับลมหายใจ โอเคนะ มีสติอยู่กับลมหายใจโยมก็จะรู้มองรู้ได้ยิน บางทีโยมตั้งสติอยู่กับการมองแต่บางทีโยมไม่รู้ลมหายใจเพราะว่าเพ่งมากไป โอเคไหมเพราะนั้นวันนี้ เราลองทำตามที่พระเจ้าแนะนำมีอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ ก่อนตรัสรู้มีอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ หลังตรัสรู้แล้วก็มีสุญญตวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ก็คือมีนิพพานเป็นเครื่องอยู่ เพราะนั้นก่อนตรัสรู้เนี่ยมีอานาปานสติเป็นวิหารธรรมคือ มีสติอยู่กับลมหายใจ ทุกขณะทุกเวลา แล้วก็จะเกิดสติทั่วทั้งกายทั่วทั้งการดูการมองการเห็น เพราะนั้นโยมต้องพิสูจน์ก่อนว่าจริงไหม นะอ่าโยมมองหลวงพ่อโยมมีสติอยู่การลมอยู่กับลมหายใจ ยากไหม ไม่ได้มีสติดูลมหายใจนะมีสติอยู่กับลมหายใจ แต่มองหลวงพ่อดูหลวงพ่อ ทำได้ไหม ผลอะไร ใจอยู่กับ ภายในไม่ออกนอกเพราะมีสติอยู่กับลมหายใจใจก็ไม่ปรุงแต่ง มีสติอยู่กับลมหายใจ ดูทางซ้าย ดูทางขวา ไม่ปรุงแต่งอะไรเลยเพราะว่าโยมมีสติอยู่ลมหายใจตลอดเวลา มีสติอยู่ลมหายใจ ดูเวทนา ดูเวทนา พอใจไม่พอใจ โยมก็จะดูเวทนาแล้วปล่อยวางได้เร็ว มีสติอยู่ลมหายใจดูความที่จิตปรุงแต่ง ดูได้ไหมโดยที่มีสติอยู่กับลมหายใจพอโยมมีสติอยู่ลมหายใจเวลาดูโยมไม่ได้ดูจากสมอง โยมดูจากข้างในที่มีสติอยู่กับลมหายใจ จริงไหมมีสติอยู่กับลมหายใจโยมดูจากข้างในไม่ได้ดูจากในสมองนะดูจากข้างใน ข้างในใจ พอมีสติอยู่ลมหายใจใจโยมจะอยู่ข้างใน อ่ามีสติลมหายใจ อ่าใจอยู่ข้างในก็จะเห็นทั้งกิเลสตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยจะเห็นกิเลสได้ชัด เพราะใจอยู่ข้างในเพราะลมหายใจไม่ใช่แค่ลมผ่านเข้าผ่านออกทางจมูก คำว่าลมหายใจคือทั้งหมด ทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งภายนอกทั้งภายใน พอโยมมีสติอยู่กับลมหายใจใจก็ว่าง มีสติอยู่กับลมหายใจดูอะไรก็ชัด เพราะนั้นมันมีสองอย่างนะ อันแรกตรงที่ดูคือจิต ตรงที่ฟังก็คือจิตตรงที่รู้จับต้องสัมผัสก็คือจิต แต่รู้เมอเมอ ดูเมอเมอฟังเมอเมอถ้าไม่มีสติอยู่กับลมหายใจ แต่ถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจมันจะกระชับ เพราะลมหายใจมันเป็นภายใน มันจะแน่ว มีสติอยู่กับลมหายใจดูก็จะชัดฟังก็จะชัดรู้ก็จะชัดรู้สึกอะไรก็ชัดสัมผัสอะไรก็ชัดและทั้งชัดทั้งรู้และรู้สึกทั้งเห็นด้วย มีสติอยู่กับลมหายใจทั้งวันเลยนะ แล้วโยมจะ มีสติต่อเนื่อง แต่การฝึกที่เราฝึกทุกวันเนี่ย เรามีสติอยู่กับ โยกนอย่างนอเหยียบนอที่เท้าเดิน ถามว่าถูกไหมถูกเป็นการฝึก โอเคไหม อ่าแต่ว่าเราจะต้องรู้จักว่าเมื่อมีสติอยู่กับเท้า อยู่กับเดินอยู่กับสัมผัส อ่าและทำไง ที่เราจะสามารถมีสติ อยู่กับจับต้องสัมผัส ทุกขณะโดยที่ไม่เผลอเลย ถ้าไม่เผลอเลยต้องมีสติอยู่กับลมหายใจ มันจะเห็นจับต้องสัมผัสตลอดเวลา แต่ถ้าเราจงใจไปดูเท้าทีดูสัมผัสที เราจะตามไม่ทัน โอเคแล้วเราจะเผลอแต่ตอนฝึกก็ฝึกว่าเนี่ยตรงที่ชัดๆสัมผัสชัดๆเดินชัดๆยกชัดๆย่างน้อยชัดๆมันชัดเป็นยังไง แต่ถ้าชัดแล้วต่อเนื่อง จะต้องมีสติอยู่กับลมหายใจ เดินก็จะรู้ชัดไม่เผลอสัมผัสก็รู้ชัดไม่เผลอ เพราะลมหายใจมันเหมือนโยมมีสติเหมือนสายป่านสายป่านว่าว ว่าวของโยมถ้าไม่มีสายป่านนะก็ฟุ้ง อยู่ข้างบนสายไปสายมา แต่ถ้าโยมแตะเบาๆนิดๆอยู่กับลมหายใจ สายป่านของโยมอยู่กับลมหายใจเนี่ยนะ ว่าวจะนิ่ง ดูอะไรก็ชัด เดินก็รู้สึกชัดสัมผัสก็รู้สึกชัด เขาเรียกว่าตอนฝึกโยมมีสติคอยกำหนดรู้ตรงนั้นตรงนี้ แต่วันนี้จะฝึกสติตรงที่อยู่กับ ความรู้ตัวตลอดเวลา โดยอาศัยอยู่กับลมหายใจก่อน อยู่ลมหายใจโยมจะรู้ตัวตลอดเวลา โยมว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ โยมจะพัฒนาได้ก้าวหน้ามาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยโยมจะเหนื่อยแล้วก็จะล้าแล้วก็จะ อ่อนแรงเพราะว่ามันมีสติอยู่ตรงนี้ทีตรงนี้ที มันเผลอบ่อย โอเคไหม อ่าแต่ถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจ เราจะต้องรู้จักเห็นประโยชน์ก่อนพอมีสติอยู่กับลมหายใจเป็นไง สบายเบาโปร่งเบาสดชื่นจิตใจดีอารมณ์ดี เนี่ยแหละผลของการมีสติอยู่กับลมหายใจ เวลาพูดก็ไม่เผลอ เวลา แตะต้องสัมผัสอะไรก็ชัดเวลาดูอะไรก็ชัดเวลาได้ยินอะไรก็ชัด และที่สำคัญมีสติอยู่กับลมหายใจมันเป็นข้างในเนี่ย โยมสามารถพิจารณาทั้งจากข้างในมาสู่ข้างนอกพิจารณาจากข้างนอกเข้าสู่ข้างใน ถ้าโยมมีสติอยู่กับมือเนี่ยโยมจะไปพิจารณาเวทนาได้ไหม ไม่ได้มีสติอยู่ทุกที่เท้ายกย่างเหยียบโยมจะไปพิจารณา กายเวทนาจิตธรรม ได้ไหมอาจจะได้กายแต่เวทนาไม่ได้หรอก โอเคนะแต่ถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจโยมสามารถพิจารณาได้ทั้งกายเวทนาจิตธรรมเพราะโยมมีสติละเอียด มากกว่า กายเวทนา กายเวทนายังยาวนะแต่ลมหายใจนี่ละเอียดกว่านะละเอียดเข้าไปถึงในใจในธรรมเลยเพราะฉะนั้นพอโยมมีสติอยู่ข้างในที่ละเอียดโยมก็สามารถพิจารณาสิ่งข้างในที่ละเอียดธรรมานุปัสสนาก็ได้เวทนาจิตตานุปัสสนาก็ได้เวทนานุปัสสนาก็ได้กายานุปัสสนาก็ได้ แต่ถ้าโยมมีสติ อยู่กับกาย นั่งรู้ตัวรู้ตัวทั่วพร้อม ก็พิจารณาได้แต่พิจารณาชัดที่กายได้ เวทนาก็พอได้แต่ข้างในจิตอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าคนชำนาญก็ได้นะ เช่นเดียวกัน ถ้ายิ่งโยมไปมีสติอยู่ตรงที่ภายนอกดูมีสติอยู่ที่ที่งาน โยมก็ได้แค่สมาธิโยมไม่สามารถพิจารณากายเวทนาจิตธรรมได้ แต่ถ้าโยมดูงานดูการแต่มีสติอยู่ลมหายใจ โยมสามารถมีสติมีสมาธิกับงานและสามารถพิจารณางานก็ได้พิจารณากายคนคนนี้ที่กำลังนั่งทำงานก็ได้ว่าไปไงนั่งไปไง รู้เนื้อรู้ตัวไหมนั่งแล้วใจลอยไหมนั่งแล้วรู้สึกอารมณ์ดีไหมเนี่ยงั้นมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย จึง พุทธเจ้าจึงเน้นว่า มีอานาปานสติเป็นวิหารธรรม นะก่อนตรัสรู้ทรงอยู่ด้วยอานาปานสติเป็นวิหารธรรมวันนี้โยมลองทำตาม ระบบ ท่านพุทธทาสบอกระบบการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นระบบของพระพุทธเจ้ามีแต่อานาปานสติ สติอยู่กับลมหายใจโอเคนะ ส่วนระบบอื่นก็เป็นระบบที่ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านท่านก็สอน อ่าซึ่งก็อยู่ในหลักสติปัฏฐานสี่ก็ใช้ได้ แต่ถ้าตามลำพังพุทธเจ้านั้นแม้สติปัฏฐานสี่ท่านก็ใช้อานาปานสติ นะท่านใช้อานาปานสติหมดเลยนะเพราะว่าในอานาปานสติโยมเห็นไหมว่า มีมีหัวใจอยู่สองอัน มีสติพิจารณากายกายในกาย มีสติพิจารณากายแล้วพิจารณาเวทนาเวทนาในเวทนา แสดงว่าต้องมีสติและมีพิจารณา ถ้าโยมมีสติมีพิจารณา ยกตัวอย่าง โยมมีสติ กำหนดรู้ไปที่กาย โดยมากจะไม่ค่อยพิจารณากำหนดรู้ปั๊บมันจะมี มีความแน่วแน่เป็นสมาธิ นะ แต่ถ้าโยมมีสติอยู่ตรงที่ลมหายใจ นะ แล้วโยม พิจารณากายรูปนั่งเนี่ย พิจารณาง่ายมากเลย นะเพราะมีสติอยู่ข้างในก็สามารถพิสามารถพิจารณาข้างนอกได้ ถ้ามีสติอยู่ข้างนอกพิจารณาข้างนอก มัน มันไม่ชัดนะ อ่ามันได้สงบจริงได้สติจริง มีสติกำหนดรู้ไปที่เวทนาพิจารณาเวทนา กำหนดรู้ไปพิจารณาแล้วพิจารณาเวทนาด้วย ก็ไม่ชัด เพราะว่า โยมก็เปรียบเทียบดูถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ พิจารณาเวทนา คือสติกำหนดรู้ไว้ที่ลมหายใจเลย มันจะหนักแน่นกว่าแล้วมันเป็นภายในมากกว่าพิจารณาเวทนาก็ชัด นะแต่ถ้ากำหนดรู้ที่เวทนาพิจารณาเวทนาได้ไหมได้ แต่มันไม่ชัดเหมือนกับมีสติ กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ โอเคนะ มีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจพิจารณาจิต ยิ่งถ้าโยมเอาสติไปกำหนดรู้ที่จิต มันก็กลายเป็นมองกลายเป็นจ้องไป นะแต่ถ้ามีสติกำหนดรู้ที่ลมหายใจ พิจารณาจิตพิจารณาจิตปรุงแต่งอย่างไร มันพิจารณาชัด มันไม่ต้องจ้องดูมันไม่ต้องเหลดูไม่ไม่ต้องสังเกตดูเลยมีสติอยู่ลมหายใจเพราะนั้นเหมือนกับพญาเมลินกับถามพระนาคเสนว่าไอ้ตัวเหี้ยที่มันวิ่งไปวิ่งมาผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราจะดักตรงไหนที่เราจะจับมันทัน พระนาคเสนบอกมีสติอยู่กับใจ นะ มีสติอยู่กับใจก็คือถ้าโยมมีสติต่อไปนะมีสติโยมลมหายใจได้นะโยมมีสติอยู่กับใจที่ปล่อยวางเลย ยิ่งชัดใหญ่เลย แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องถึงขนาดอยู่กับใจเอาใกล้ๆใจก่อน <laughs> ใกล้ๆใจก็คือรู้ลมหายใจก่อน นะไอ้ที่รู้เวทนารู้จิตรู้กายอันนี้มันไม่เหมือนใกล้ๆใจ อะไรที่สามารถเข้าอะไรที่เรียกว่ามีสติที่ละเอียดจนเรียกว่า ละเอียดจนใกล้ๆฐานใจเลยรู้ไหม ลมหายใจละเอียด ลมหายใจละเอียดเนี่ย ถ้าโยมรู้ได้นะ มันความละเอียดเนี่ย ต่อจากนั้นก็คือใจเลย ถ้าโยมมีสติอยู่กับลมหายใจที่ละเอียดได้นะ มันเห็นใจเลย และต่อไปโยมก็มีสติอยู่กับใจเลยเหมือนพระนาคเสนบอกว่า มีสติไว้ตรงกลางไว้ที่ใจ ไอ้ตัวเหี้ยผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ต้องไปตามจับตามดูตามรู้มันอยู่ตรงใจปั๊บวางได้หมดเลยโอเคไหม แต่ตรงจิตใจจริงๆมันยาก อย่างน้อยก็ต้องให้ใจมีสติอยู่กับลมหายใจ ไอ้ที่มีสติอยู่กับลมหายใจนี่ไม่ใช่ใช้ความคิดนะใช้ใจ โอเคนะใจมีสติอยู่กับลมหายใจได้ไหม เป็นไงจะโกรธโกรธได้ไหม จะจะมองใครแล้วก็เพ่งเล็งใครได้ไหม ตัวเหี้ยมันเกิดไม่ได้เลย เพราะใจมันมีสติอยู่กับลมหายใจ เข้าใจใช่ไหม เพราะนั้นถ้าโยมไปมีสติข้างนอกเนี่ยบางทีตัวเหี้ยมันเข้ามา แทงใจเราได้นะเข้าใจใช่ไหม อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่เรียกอะไรเขาเรียกจอมปลวกแล้วมี เอในนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเหี้ยนะอาจจะเรียกตัวชมดหรือตัวอะไรนะหลวงพ่อชื่อนึกชื่อไม่ออกก็เลยเอาตัวเหี้ยไปก่อน เพราะ เพราะมันแทงใจดี นะปวกรูปวกมีหกรูจะทำไง ถึงจะรู้ทันทุกรูอยู่ตรงรูตรงกลาง นะอ่าเพราะนั้น วันนี้ ใจเราอะ มีสติอยู่กับหายใจก็แค่แค่นี้หายใจมันอยู่ข้างในใช่ไหมแต่ใจมันชอบลอยออกมาลอยออกมาใจเราก็แนบเข้าไปแนบเข้าไปแนบเข้าไป ใจแบบแนบเข้าไปหาลมหายใจดูสิ มีสติแบบแตะเบาๆแตะเบาๆแตะเบาๆเป็นไงตัวเหี้ยเกิดไหมทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย ไม่เกิด แล้วแถมยังพิจารณาได้ว่า กายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย ใจ มันจะเกิดพละห้าสามารถพิจารณากายได้การพิจารณาเนี่ย วันนี้จะเน้นให้รู้จักดำริชอบด้วย ยิ่งใจเรามีความดำริชอบด้วยนะโยม อ่าดำริชอบด้วยคือวันนี้โยมต้องหนึ่งมีสติอยู่กับลมหายใจใจโยมมีสติอยู่ลมหายใจแล้วก็ให้ใจโยมมีสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ เพียงพอละที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพาน อ่ามีสติอยู่กับลมหายใจด้วยใจ แบบรู้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย รู้ไหม รู้แล้วก็ใจสามารถพิจารณากายก็ได้ที่นั่งนั่งยังไง พิจารณาเวทนาก็ได้ พิจารณาจิตก็ได้พิจารณาธรรมก็ได้ อ้าวมีสติอยู่ลมหายใจมันจะพิจารณาจากใจมันไม่ใช่พิจารณาในสมอง มีสติลมหายใจ แล้วพอโยมตอนเนี้ยโยมลืมตามีสติอยู่ลมหายใจบางที โยมจะต้องดูหลวงพ่อฟังหลวงพ่อ แต่ถ้าโยมไม่ต้องดูหลวงพ่อฟังหลวงพ่อเกิดอะไรขึ้น มีสติอยู่ลมหายใจ มีอะไรเกิดขึ้น ก็มีรู้ลมหายใจรู้เองเกิดขึ้น รู้เองเนี่ย ของดีนะโยม ตรงที่ ปกติโยมบอกว่าหลับตาดูลมหายใจ เราต้องการรู้เองเราไม่ต้องการดูลมหายใจ ไอ้ที่เราภาวนาเนี่ยเราต้องการไปที่จิตประภัสสรจิตหนึ่งที่มันรู้เอง เพราะนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรดิอย่าเพิ่งกำหนดอย่าเพิ่งทำอะไร แค่ใจเรามีสติลมหายใจ หลับตาไม่ฟังหลวงพ่อละ มันมีรู้เองไหม มันต้องไปเชงเง้อดิอยู่นี่ มันมีรู้เองไหมมันอยู่ที่ใจ รู้เองเนี่ย คือ เรียกว่ามรรคญาณผลญาณเลย ที่เราภาวนาสมถะวิปัสสนาเนี่ยสุดท้ายต้องไปลงที่รู้เอง จึงจะเกิดมรรคมรรคสมังคี รู้เอง นั่งตัวตรงเลยรู้เองมันจะได้มีกำลัง มีสติอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องคิดว่าต้องพยายามทำอะไรนั้นนะ มีสติอยู่กับลมหายใจใจอะมีสติอยู่กับลมหายใจ เหมือนกับ ฟังหลวงพ่อคุยหลวงพ่อก็มีสติอยู่กับลมหายใจ แบบแตะเบาๆแตะเบาๆแตะเบาๆนะ มีสติอยู่กับลมหายใจเวลาไม่ฟังหลวงพ่อหลับตา มันมันรู้รู้เองเกิดขึ้น และไอ้ตรงที่รู้เองมันเห็นนะ มันเห็นท้องพองยุบ มันเห็นกล้ามเนื้อคลายตัว มันเห็นร้อนเห็นเย็น ของไออุ่นไอเย็นรู้เองเห็นไหม เนี่ยรู้เองเริ่มเกิดยถาภูตญาณทัศนะละ โอเคไหม เพราะเวลามันรู้เองนี่มันเบิกบานนะโยม เออมันไม่ต้องออกแรงรู้ไม่ต้องพยายามรู้อันนั้นมันเหนื่อย เอามีสติอยู่กับลมหายใจใจเราอะน่ะ ลืมตาแม้จะดูหลวงพ่อแต่มีสติลมหายใจใจอยู่กับลมหายใจไหม แล้วดูอะไร ใจก็ไม่ฟุ้ง สมองก็ไม่คิดมากใจก็ไม่มีอารมณ์จิตในสมองก็ไม่ปรุงแต่งคิดนึก มีสติอยู่ลมหายใจเวลานั้นคุณภาพของจิตในการดูก็ชัด คุณภาพของจิตในการมองก็ชัดคุณภาพของจิตในการฟังก็ชัดคุณภาพของ ใจ ในการรู้และรู้สึกลมหายใจชัดไหม อ่าตอนนี้พอเรามีสติลมหายใจ พอเราเริ่มไม่ต้องรับรู้ภายนอกจิตก็กลับมารวมกับใจเป็นจิตอย่างเดียวหรือใจก็ใจอย่างเดียวก็แล้วแต่จะเรียก อ่าตอนนี้จิตก็มารวมกับใจ จิตหรือใจรวมเป็นหนึ่งก็เกิดรู้ รู้อันบริสุทธิ์รู้อันบริสุทธิ์คือมันรู้เอง มีสติอยู่ลมหายใจเท่านั้นนะ มันรู้เองแล้วมันเกิดญาณเห็น มันเห็นด้วยรู้เองนะท้องพองยุบ เห็นเหงื่อเห็นร้อนเห็นสกปรก เห็นร่างกายนั่งเห็น เห็นไปถึงเวทนาเห็นไปถึงอาการปรุงแต่งที่มันจางคลายคลายออกสะอาดคืนเพราะนั้นถ้าโยมมีสติอยู่ลมหายใจรู้เองของโยมจะเป็นรู้เองที่บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้น เพราะพระเจ้าทรงตรัสว่าอานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มาก กายก็ไม่ลำบาก ใจก็ไม่ลำบาก อามีสติอยู่กับลมหายใจแล้วก็ หลับตารู้เองไหม นอกจากรู้เองแล้วมันมาเห็นกายอุ้ยทำไมมีท้องพองยุบมาเห็นกายทำไมมีเหงื่อ มันพิจารณาธรรมในตัวมันเองนะไอ้รู้เองเนี่ย มันพิจารณาด้วยการเห็นนะมันไม่ได้พิจารณาด้วยการคิดนะส่วนมากเราพิจารณาด้วยการคิดเราไม่เคยฝึกพิจารณาด้วยการเห็น พอมันมีรู้เองปั๊บมันก็เห็น เห็นมันก็พิจารณาด้วยการเห็น พิจารณาด้วยการเห็นเห็นตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริง เห็นแล้วก็วางเห็นแล้วก็วางมีสติอยู่กับลมหายใจ ก็จะมีรู้เองมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้น มันก็จะเกิดการพิจารณาด้วยการเห็นยิ่งถ้าเรามีดำริชอบมันจะพิจารณาด้วยการเห็นชัดซึ่งอนิจจัง ไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราหรือของของเรา มีสติอยู่กับลมหายใจ ก็จะเห็นทั้งลมหายใจ เห็นทั้งสติ ใจเราจะเกิดการเห็นด้วยนะเห็นทั้งลมหายใจ เห็นทั้งสติ อ่าในลองลืมตา ลืมตาแล้วก็จะมีสติอยู่กับลมหายใจเห็นทั้งตัวเรานั่งหายใจและเห็นทั้งตัวเรากำลังนั่งฟังหลวงพ่อนั่งดูหลวงพ่อไอ้รู้เองคือรู้ที่อยู่ระหว่างกลางไม่นอกไม่ในไม่ในไม่นอกไม่ส่งจิตเข้าในไม่ส่งจิตออกนอกเห็นทั้งในเห็นทั้งนอกไหมรู้เองเนี่ย เห็นทั้งหลวงพ่อเห็นทั้งใจที่อยู่กับลมหายใจหรือไม่อยู่กับลมหายใจหรือยังมีอาการเห็นข้างนอกไหมเห็นหลวงพ่อเห็นข้างนอกได้ยินข้างนอกไหมเห็นข้างในไหมโยมอยู่ตรงที่รู้เองเนี่ยตรงเนี้ยท่ามกลางเนี่ยเขาเรียกว่า อ่าอยู่ระหว่างทั้ง เรียกว่าไม่ออกนอกไม่เข้าในมากไปเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นอุเบกขาเป็นกลางไม่นอกไม่ในไม่ในไม่นอกรู้เองมันเห็นทั้งนอกทั้งในไหม อ่าตอนนี้โยมสบายแล้วหารู้เองเจอแล้วโยมอยู่กับรู้เองด้วยการมีสติอยู่ลมหายใจบ่อยๆจะขยับจะเคลื่อนไหวจะเดินจะเหินจะเดินเร็วเดินช้าจะวิ่งจะขับรถก็มีสติอยู่ลมหายใจมันจะมีรู้เองเห็นคนนี้กำลังนั่งขับรถแล้วเห็นข้างหน้าว่าขับรถไปไหนแต่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นคนคนนี้เลยเห็นแต่ข้างหน้าอย่างเดียวว่าจะไปไหนแล้วก็รีบรีบร้อนร้อนอ่ามีสติอยู่ลมหายใจเห็นรู้เองไหมหลับตา เห็นรู้เองแล้วผู้รู้เองก็จะตื่นขึ้นมา มีสติอยู่ลมหายใจรู้เองนอกจากตื่นขึ้นมาแล้วรู้เองก็จะพิจารณากาย และกายในกาย เพราะรู้เองมาอยู่ข้างใน มันพิจารณาได้ทั้งกายและกายในกาย มีสติอยู่ลมหายใจ รู้เองก็จะพิจารณากาย และกายในกาย มันก็จะพิจารณาไปจนกระทั่ง มันปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกาย ยิ่งปล่อยวางมันก็จะเห็นอะไรภายในกายเช่นเห็นเวทนา มันก็จะพิจารณามีสติอยู่กับลมหายใจพิจารณาเวทนา แล้วก็เวทนาในเวทนา มีสติอยู่กับลมหายใจ พิจารณากายบ้างพิจารณาเวทนาบ้าง มีสติอยู่กับลมหายใจ พิจารณาเวทนา แล้วก็บางทีก็พิจารณาไปถึงจิตที่ปรุงแต่ง มีสติลงอยู่กับลมหายใจพิจารณาจิตที่กำลังปรุงแต่งแล้วเห็นจิตจางคลายคลายออกสลายคืนมันก็พิจารณาถึงธรรมคือความจางคลายคลายออกสลายคืน ว่านี้คือทางพ้นทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็เพราะว่ามีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมันพิจารณาตรงที่ ทำให้เกิดเหตุแห่งทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่น ตรงที่มันปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็เห็นความจางคลายคลายออกสลายคืนเพราะนั้นวันนี้โยมมีสติกับลมหายใจโยมจะทำสติปัฏฐานสี่ให้เป็นบูรณ์ สามารถพิจารณากายและกายในกายพิจารณาเวทนาและเวทนาในเวทนาพิจารณาจิตและจิตในจิตพิจารณาธรรมและธรรมในธรรมแม้จะลืมตามีสติอยู่กับลมหายใจพิจารณากาย คนคนกายก็คือเราที่คนคนนี้ที่นั่งอยู่พิจารณาได้ไหม พิจารณาดิมันพิจารณาได้มันจะเห็นไงเห็นพองยุบเห็นไหวเห็นขยับเห็นร้อนเห็นเหงื่อเนี่ยมันพิจารณาอยู่เนี่ยเพราะเวลามีสติอยู่ลมหายใจมันละเอียดมันก็จะเห็นอะไรที่หยาบกว่าทั้งเคลื่อนทั้งไหวทั้งกระเพื่อมทั้งกระเพื่อมต่างๆส่วนต่างๆมันก็พิจารณาพิจารณาโอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีสติอยู่กับลมหายใจขยับเคลื่อนไหวกายเราก็ขยับอะไรต่างๆมีอารมณ์กระทบมันก็มีเวทนามันก็พิจารณาเวทนาของมันเอง โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราดำริชอบปล่อยวางเพราะอะไรไม่ใช่ไม่ไม่ควรยึดมั่นว่าของเป็นเราของเราพิจารณาอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงพิจารณาว่าอะไรก็ไม่เที่ยงพอมันมีดำริชอบอย่างนี้เวลามีสติอยู่กับลมหายใจมีอะไรกระทบเกิดเวทนามันก็จะพิจารณาปล่อยวางหมดเลย นะมีอะไรกระทบเกิดเวทนาแล้วมีความปรุงแต่งปรุงแต่งว่าเป็นเราของเรามันเห็นแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราของเรา ไม่มีเราของเรามันจะพิจารณาอย่างนี้เพราะนั้นวันนี้โยมจะเจริญอานาปานสติ บวกสติปัฏฐานสี่คู่กันเลย สติปัฏฐานสี่ก็คือมีสติพิจารณากายกายในกาย นะกายเป็นภายในบ้างภายนอกบ้างภายในบ้างเป็นภายในทั้งภายนอก เวทนาจิตธรรมก็เช่นกัน และวันนี้นะ ตรงที่มีสติและพิจารณาเนี่ยคำว่ามีสติ ก็โยมก็มีสติ อยู่กับกายเป็นขยคตาสติหรือกับลมหายใจเป็นอานาปานสติ จึงเรียกว่ามีสติ อย่างไรตามที่พระองค์ทรงทรง แสดงธรรมไว้ก็มีสติอยู่ที่กายกับกับลมหายใจโอเคไหมและสามารถพิจารณากายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้ธรรมก็ได้เอางั้นลืมตา พอหลับตาโยมก็ลืมสติอยู่กับลมหายใจ นะหลับตาอยู่ก็จะนั่งมานั่งดูอะไรโยม พิจารณาให้สติอยู่กับลมหายใจก่อน แล้วโยมก็ มีรู้ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าหายใจ แล้วรู้เนี่ยมันจะตื่นมันจะทำให้ไม่ง่วงนอนบางทีไม่อยากหลับตาเลยรู้ตื่น มันเห็นด้วยรู้ โอเคนะมันเห็นรู้ดู อ่าอ่ารอบนี้ก็พอสมควรเวลาของทุกท่านมีสติ อ่าพิจารณากายเวทนาจิตธรรมและก้าวข้ามความยึดมั่นถือมั่น สู่ความพ้นทุกข์หลุดพ้นในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ